ขอรีวิวในส่วนของ เนสกาแฟ โรบัสต้า แบล๊คโรส คั่วสุดเข้ม ที่เป็นตัวออกใหม่นะครับ คุณค่าทางโภชนาการที่คุณจะได้รับต่อกาแฟกระป๋องตัวนี้ก็คือพลังงานอยู่ที่ 60 กิโลแคลอรี่ ซึ่งคิดเป็น 3% น้ำตาล 9 กรัม 14% ไขมัน 0.5 กรัม คิดเป็น 1% และสุดท้ายอยู่ที่โซเดียม 115 มิลลิกรัม คิดเป็น 60% เอ้ย โทษครับ คิดเป็น 6% นะครับ ปริมาณของกาแฟกระป๋องนี้อยู่ที่ 180 มิลลิลิตรนะครับ ถัดมามาดูที่ส่วนผสมกันหรือ ingredient นะครับ ที่บอกว่าเป็นกาแฟคั่วสุดเข้มนะครับ แต่อันดับแรกที่เขาชูโรงมาจะเป็นน้ำตาลอยู่ที่ 4.3% กาแฟผงเนี่ยอยู่ที่ 2% นมขาดมันเนยอยู่ที่ 1% และสุดท้ายก็จะเป็นพวกวัตถุเจือปนอาหารนะครับ ตามที่ได้มีการแจ้งไว้ ตัวกาแฟเนี่ยมีคาเฟอีนอยู่ที่ 90 มิลลิกรัมต่อ 100 มิลลิลิตรนะครับ ถัดมาจะเป็นหน่วยของการบริโภคในกาแฟกระป๋องนี้นะครับ 180 มิลลิลิตรเนี่ยสามารถบริโภคได้ 1 ครั้งเนี่ยก็คือ 1 กระป๋องนะครับ พลังงานที่คุณจะได้ก็จะอยู่ที่ 60 กิโลแคลอรี่นะครับ ในส่วนของไขมันที่คุณจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ 0.5 กรัม คิดเป็น 1% คอเลสเตอรอลน้อยกว่า 5 มิลลิกรัม 1% นะครับ โปรตีน 1 กรัม คาร์โบไฮเดรตเนี่ย 12 กรัม คิดเป็น 4% โซเดียม 115 กรัม คิดเป็น 6% และวิตามินที่คุณจะได้รับของกาแฟนี้ก็คือจะมีแค่แคลเซียมนะครับ 4%